Crypto Top Trend วันนี้นะครับเราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับก็มีข่าวหลายๆข่าวมาฝากเพื่อนๆกันนะโดยข่าวของ Bitcoin Halving อาจจะไม่ได้ส่งผลดีตามที่ JP Morgan คาดราคาไว้ว่าอาจจะร่วงไปที่ 42,000 ได้ในเดือนเมษายนนะสิ่งนี้มันก็จะไปสอดคล้องกับที่เราได้คุยกันเมื่อวานครับว่าคุณแดเนียลเนี่ยเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยเหมือนกันว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะร่วงลงไปนะครับหลายเปอร์เซ็นต์ถึง 15% เลยทำให้อาจจะอยู่ที่ระดับ 40,000 เนาะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เขานำมาพูดหรือว่าในส่วนของ JP Morgan เองที่เขานำมาพูดเนี่ยบอกว่ามันอาจจะเกิดจากในส่วนของตัวในอดีตที่เคยผ่านมาเอาเหตุการณ์ในอดีตมาบอกว่าเฮ้ยในอดีตก่อนที่มันจะพุ่งไปไกลอีกรอบนึงเนี่ยมันจะต้องมีการย่อนั่นนี่นู่นแต่เราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบเดิมๆซ้ำๆเหมือนทุกปีหรือว่าครั้งนี้มันจะไม่ย่อให้เราเหมือนทุกครั้งก็ได้เพราะว่าเขาก็บอกกันว่า Bitcoin จะไม่มีทางแตะ 60,000 ได้ก่อน halving แต่สุดท้ายแล้วมันก็เกินคาดจากหลายๆคนที่เขา เอาเหตุการณ์ในอดีตมาคาดการณ์เนาะซึ่งมันก็กลายเป็นว่าโอเค Bitcoin เล่นเราละใครที่รอของถูกอาจจะไม่ได้เจอของถูกแต่เนี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะลงมา 42,000 จะลงมาจริงหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเนาะโดยนักวิเคราะห์จาก JP Morgan นะครับเขาบอกว่าเหตุการณ์ Bitcoin halving ที่จะเกิดในเดือนเมษายนนี้อาจจะส่งผลให้ Bitcoin นี้ร่วงลงมาอย่างมากนะเพราะว่าในส่วนของตัวรางวัลของนักขุดเองนะจะลดลงเหลือประมาณ 6.25 BTC ต่อบล็อกนะครับแล้วก็ เหลือเพียง 3.125 BTC ต่อบล็อกคือมันจะลดลงครึ่งนึงอยู่แล้วตามเหตุการณ์ในอดีตที่เขาผ่านมาคือว่าเขาโปรแกรมมาอย่างนี้ครับคือรางวัลมันจะลดลงครึ่งนึง Bitcoin ก็จะถูก halving ก็คือ halving คือครึ่งนึงนั่นแหละนะครับลงไปเรื่อยๆเนาะโดยนักวิเคราะห์จากในส่วนของ JP Morgan เขาบอกว่าต้นทุนการผลิต Bitcoin ต่อของราคาของมันเนี่ยมันก็คืออยู่ที่ประมาณ 42,000 ดอลลาร์เนาะซึ่งสิ่งเนี้ยเขาก็ประมาณการไว้ตามต้นทุนของมันนะ ทีนี้ครับเขาบอกว่าเขาก็ได้รวบรวมข้อมูลต่างๆนะที่มันเกิดเหตุการณ์ในอดีตมาก็บอกว่าจุดกึ่งกลางประมาณการต้นทุนน่ะของตัว Bitcoin ก็อยู่ที่ประมาณ 26,500 ดอลลาร์ในปัจจุบันนะซึ่งจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าอัตโนมัติหลังจาก halving ก็กลายเป็น 53,000 แต่สิ่งเนี้ยมันก็จะเป็นตัวส่งผลอีกตัวส่งผลหนึ่งที่ทำให้ราคา Bitcoin มันพุ่งสูงขึ้นไปเนาะถามว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ราคา Bitcoin มันจะร่วงลงจริงๆไหมผมก็ไม่สามารถตอบได้เพราะว่านะครับ Bitcoin halving มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกมันเกิดขึ้นทุกๆ4ปีและทุกๆครั้งที่มันเกิดต้นทุนมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าทุกครั้งในอดีตมันเพิ่มขึ้นไป2เท่ามันยัง ขึ้น all time high ได้ครั้งก่อนที่มันเกิดครั้งล่าสุด halving ต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นไป2เท่ามันก็ยังเกิดการ all time high ที่ 67,000 ได้และครั้งเนี้ยมันจะเกิดการ halving อีกต้นทุนมันก็จะเพิ่มขึ้นไป2เท่าอีกมันจะไม่สามารถ all time high เหมือน all time high ได้เหมือนในอดีตเหรออันนี้เราก็ต้องมารอติดตามต่อไปว่าสิ่งที่เขาพยายามจะพูดออกมาเนี่ยคือเขาก็แชร์จากประสบการณ์ครั้งในอดีตเนาะว่าอาจจะทำเกิด ให้เกิดข้อกังวลเกี่ยวกับนักขุดหรือว่าในส่วนของนักลงทุนที่กำลังจะกระโดดเข้ามาพวกนี้เพราะว่า นักขุดหลายๆคนเนี่ยจะใช้ในส่วนของชิปหรือว่าเครื่องขุดที่มีประสิทธิภาพต่ำแตกต่างจากนักขุดสมัยใหม่นะที่เขาอาจจะมีเครื่องที่มันใหม่กว่าแล้วก็สามารถประมวลผลได้เร็วกว่าแล้วก็ลดต้นทุนในส่วนของตัว hash rate ได้มากกว่าซึ่งจะส่งผลให้คนเหล่านี้มีต้นทุนในการขุดเนี่ยน้อยจ่ายค่าไฟน้อยซึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.05 ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงเนาะซึ่งสิ่งนี้เองก็เลยทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยอาจที่จะ ได้กำไรมากกว่าคนที่ใช้เครื่องขุดสมัยใหม่เนี่ยได้กำไรมากกว่าคนที่ใช้เครื่องขุดสมัยเก่าเลยทำให้คนที่ใช้เครื่องขุดสมัยเก่าเนี่ยจำเป็นต้องโละในส่วนของเครื่องขุดของตัวเองออกมาหรือว่าไปควบรวมกิจการตามที่เขากล้ากันนะคืออาจจะมีการควบรวมกิจการกับเจ้าอื่นๆเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดหรือเพื่อลดต้นทุนของตัวเองลงนะสิ่งนี้ก็อาจจะทำให้นักขุดเนี่ยเขาหันมาเก็บ Bitcoin ไว้กับตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะเรียกว่าไงล่ะรอจังหวะที่ Bitcoin มันไม่มีจริงๆค่อยเอามาขายอันนี้คือสิ่งที่เขาคาดการณ์เนาะหรืออาจจะขายออกมาเลยเราก็ไม่รู้แต่โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าไม่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับยิ่งมีการขุดได้น้อยลงมากเท่าไหร่แต่มันก็เป็นตัวหนึ่งบอกนะว่าราคา Bitcoin อาจจะ สูงขึ้นเพราะว่ามันจะหายากมากขึ้นและเหตุการณ์สำคัญคือเมื่อในครั้งอดีตนะครับเราจะเห็นว่าเครื่องขุดเนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันมากเพราะว่า Bitcoin มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับแล้วเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าตัวชิปต่างๆเองเนี่ยมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราย้อนกลับไปสมัยก่อนเราขุดบนเว็บขุดได้ใช้คอมพิวเตอร์ต่อมาก็มีเครื่องขุดที่เป็นแบบเฉพาะมีเป็นแบบโหตัวเวอร์ชัน1 2 3 4 คือไวมากนะครับยิ่งมีการอัปเกรดขึ้นมาก็ทุกคนก็ต้องตามเครื่องให้ทันบางทีเป็นเครื่อง500เครื่องพันเครื่อง1,500เหมือนกับแบบเครื่องยนต์เลยเงี้ยคือผมก็จำรหัสของเครื่องขุดไม่ได้เนาะแต่สิ่งนี้มันก็เป็นตัวบ่งบอกว่าคือต่อให้นะครับ ต้นทุนมันสูงขึ้นแต่เทคโนโลยีที่ใช้เอามาผลิตเครื่องขุดเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามอย่างเช่นในส่วนของตัว NVIDIA หรือว่า AMD พวกนี้เขาก็ผลิตชิปที่มันเร็วขึ้นกว่าเดิมสำหรับขุด Bitcoin โดยเฉพาะก็มีเหมือนกันนะอันนี้ก็เลยอาจจะไม่ใช่ตัวกังวลหลักที่เราต้องมานั่งกังวลอะไรเนาะเพราะว่าเทคโนโลยีมันก็พัฒนาตามกันไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เอาต่อมาครับก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่นำมาฝากกันสำหรับตัวล้วงลึกตัว Bitcoin EVM Ratio เนาะตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไว้ทำนายสุดแม่นยำของราคา Bitcoin ในอนาคตเนาะซึ่งในตัวนี้นะครับมันเอาไว้วัดในส่วนของกระแสของ Bitcoin ว่าตอนเนี้ยมันบูมสุดขีดแล้วหรือเปล่าหรือว่ามันอยู่ในจุดไหนเนาะซึ่งสิ่งนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆผมจะไม่ขอร่ายยาวนะตัว Bitcoin MVRV Ratio ตัวนี้มันเป็นดัชนีที่เอาไว้คาดการณ์มูลค่าหรือว่าตลาดของคริปโตว่ามันแม่นยำแค่ไหนนะเพราะว่าตัวนี้เราจะสังเกตได้เลยว่าสาเหตุที่ตัวเครื่องมือตัวนี้มันได้รับความนิยมแพร่หลายคือเขาเอาไว้ดูว่าเฮ้ยตอนนี้ Bitcoin เนี่ยเราอยู่ในจุดที่สมควรซื้อแล้วไหมหรือเราเข้ามาตอนนี้ทันไหมหรือว่าตอนนี้มันสูงเกินไปแล้วที่เราจะกระโดดเข้ามาอาจจะติดดอยหรือเปล่าถ้าเกิดเราสังเกตในตัวที่มันเป็นสีน้ำเงินตัวนี้ใช่ไหมครับกับตัวสีขาวตัวนี้ให้เราสังเกตตัวสีน้ำเงินเป็นตัวหลักนะถ้าเกิดว่าไอ้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือ Bitcoin นะมันอยู่ที่ต่ำกว่า1หรือ1ประมาณนี้คือเฮ้ย Bitcoin เนี่ยมันเป็นช่วงที่เราสมควรจะเก็บนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาระดับ2นี่ก็ยังพอถูๆไถไปได้นะครับแต่ระดับ3เนี่ยคนเริ่มที่จะมีกำไรกันแล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าไปถึงระดับ4ก็คือตรงเนี้ยคือว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันอาจจะดอยหรือเปล่าเพิ่งในอดีตมันเคยไปถึงระดับ4ครั้งหนึ่งนะซึ่งแต่ตอนนี้นะครับเรายังไม่ถึงระดับ2เลยก็คือว่ายังสามารถที่จะไปได้ต่อนะซึ่งสิ่งนี้มันเป็นตัววัดระหว่างมูลค่า Bitcoin กับตัวปริมาณ Bitcoin ที่มีอยู่จริงในตลาดไอ้พวกนี้เนาะเอามา หารกันหรือเอามา หามูลค่าที่แท้จริงของมันนะซึ่งสิ่งนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับในส่วนของตัว CryptoQuant นะหรือ CryptoQueen นี่แหละนะผมจำไม่ได้นะไอ้เครื่องมือนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ซึ่งเขานิยมกันมากนะว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจว่าตอนนี้เราควรที่จะเข้ามาซื้อ Bitcoin ไหมเราเข้ามาตอนนี้ทันตลาดกระทิงไหมหรือว่าตอนนี้มันสูงเกินไปแล้วเราควรจะขายหรือเปล่าก็สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ได้นะครับผมจะไม่ขออธิบายเรื่องนี้มากนะครับเพราะว่ามันจะต้องบอกไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวเนาะเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวแต่เรานำมาฝากกันว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะเกือบจะ 30,000 นะครับซึ่งตอนนี้คือยังอยู่ในช่วงที่เราสามารถที่จะเข้ามาได้นะครับแล้วก็รอไปขายตอน 64,000 67,000 หรือว่า 70,000 อะไรพวกนี้ได้ซึ่งนะครับคำว่า 4 หมายเลข 4 ตัวนี้ที่เขาบอกว่าในอดีตคือมันจุดที่พีคสุดๆกำไรสุดๆแล้วคนที่จะทำการขายมันก็อาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดแบบเดิมอีกต่อไปแล้วนะเพราะว่านะครับสิ่งนี้มันเคยเกิดขึ้นในอดีตก็จริงเพราะตอนนั้นมันยังไม่มี Bitcoin Spot ETF ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดไปได้ไกลจริงๆตัวเลขเนี่ยมันอาจจะพุ่งไประดับ 5-6 เลยก็ได้แล้วจะเป็นจุดพีคถูกไหมเพราะว่ามันมีการหนุนของ Spot Bitcoin ETF เข้ามาด้วยซึ่งเหตุการณ์นี้มันยังไม่เคยเกิดขึ้นซึ่งอาจจะตัวเลขมันอาจจะไปที่สูงกว่า 4 ก็ได้หรือถึง 4 ปุ๊บก็อาจจะทีขายได้อันนี้เราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวรอตลาดมันเฉลยกันต่อไปเนาะ ต่อมาครับกลต. ETF เสนอต่อบอร์ดมีนาคมนี้นะซึ่งสิ่งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีของชาวไทยนะว่ากลต.เนี่ยเขาเตรียมที่จะประชุมว่าจะเอาตัว Bitcoin Spot ETF เนี่ยเข้ามาหรือเปล่านะซึ่งตอนนี้ก็มีการหารือมีอะไรกันเนาะแต่ผมคิดว่าตอนนี้ต่อให้ไม่มีส่วนของตัวกองทุน Spot Bitcoin ETF ที่มันอยู่ในกระดานไทยหลักๆนะแต่ก็มีเจ้าหรือว่ามีโบรกเกอร์หลายๆคนที่เอาเข้ามาแล้วนะ สีม่วงก็มีนะครับแล้วก็ในส่วนของโบรกเกอร์ต่างประเทศที่เราสามารถเข้าไปลงทุนได้ก็มีซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเป็นในส่วนของตัว BlackRock กับตัว JP Morgan อะไรพวกนี้นะเพื่อนๆสามารถเข้าไปหาดูได้ในส่วนของตัวสีม่วงนะครับอ่ะตัวเนี้ยแต่ว่านะครับตัวเนี้ยเขาก็อาจจะเสนอขายว่าเดี๋ยวเขาจะเอามาหรือเอามาประชุมกันว่าจะมีจัดหรือว่ากองทุนรวมที่เป็นในส่วนของตัว ETF ของ Bitcoin ก็ได้นะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับก็ต้องรอการ ประชุมแล้วก็รอการสรุปกันต่อไปว่าจะได้จัดหรือว่าจะได้ให้อนุญาตให้มีไหมเพราะว่าตอนนี้มันยังอยู่ในส่วนของการพิจารณาเนาะแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามันมาจริงๆเนี่ยอาจจะมีในส่วนของลูกเล่นอาจจะมีการยกเลิกค่าธรรมเนียมการซื้อการขายอะไรหรือเปล่าเพื่อเป็นการดึงดูดนะครับให้กับคนเนี่ยหันเข้ามาในส่วนของตัว Bitcoin Spot ETF ในไทยมากขึ้นเนาะแทนที่จะไปเล่นต่างประเทศเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนนะครับก็ เอาตัวเองออกไปอยู่ในส่วนของโบรกเกอร์ต่างประเทศ เพื่อที่จะเล่นในส่วนของตัว Spot Bitcoin ETF เนาะเพราะว่าในไทยเนี่ยอาจจะยังไม่มีมากมายให้เลือกค่ะตัวที่มีอาจจะมีค่าธรรมเนียมที่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่มีเงินน้อยๆประมาณนั้นนะครับบางคนเขาต้องการที่ประหยัดสุดๆเนาะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ ต่อมาครับเปิดกลยุทธ์ในส่วนของตัว Bonk นะครับ ตอนนี้ก็มีนักเทรดที่นาม ซึ่งมันเคยคนเนี้ยเขาเคยโพสต์ในส่วนของเหรียญ Bonk ตอนที่มันบูมใหม่ๆนะเขาเปลี่ยนเงินจาก 500,000 เป็น 400 ล้านด้วยเหรียญ Bonk นะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับเขาก็ทำเขาเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรจาก Bonk ได้ ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังกันจะไม่อ่านข่าวนะเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยบนคริปโตบน Twitter ของเขานะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนเงินจาก16,000 ดอลลาร์เป็นเงิน 12 ล้านจุด12 ล้านดอลลาร์ได้นะ โดยการที่ตอนนั้นเนี่ยเมื่อปี 2023 เนี่ยเขาก็ได้โพสต์เป็นครั้งเขาเปิดสัญญาณ long เลยนะครับ และหลังจากนั้นราคา Bonk เนี่ยก็พุ่งขึ้นไปแล้วเลยทำให้เขาเนี่ยมีมูลค่าในส่วนของ กำไรในพอร์ตมาถึง 12.7 ล้านดอลลาร์ครับ แต่หลังจากนั้นเองครับ ราคาก็ร่วงลงมา แต่เขาก็ยังไม่ทำการตัดสินใจที่จะ ขายหรือว่าจะจบสัญญาแต่เพียงเท่านั้นนะเขาก็ยังถือต่อนะครับ และทำการวันนี้นะครับเขาก็ได้โพสต์ในส่วนของพอร์ตของเขาขึ้นมาอีกว่าราคา Bonk มันดีดกลับขึ้นมาแล้ว ซึ่งเพื่อนๆก็คงจะเห็นว่าตอนนี้ราคา Bonk เนี่ยดีดกลับขึ้นมาก่อนที่เขาจะเข้า Binance นะคือแบบขึ้นมาที่ระดับเดิมแล้วก็คือกำไรของเขาเนี่ยก็บวกมาที่ไปที่ระดับเดิมแล้วคือ 12.7 ล้านดอลลาร์เหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่ขายยังไม่ปิด position อีกนะ ก็ยังรอต่อไปซึ่งก็ถือไปนานๆเลยนะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจกับเขาเหมือนกันว่าเขาเนี่ยจะถือไปได้นานแค่ไหน ถ้าเกิดว่า Bonk เนี่ยสามารถที่จะสร้างกระแสฮือฮาแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆผมเชื่อว่าพอร์ตของเขาเนี่ยอาจจะไปแตะระดับ 20 หรือว่า 50 ล้านได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยยังทำการ long ต่อไปเรื่อยเพราะว่าราคา Bonk เนี่ยโอ้โหดีดตามโซโลนาเลยนะครับอ่ะสิ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่บอกว่าเหรียญมีมในโลกคริปโตเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสามารถทำกำไรได้ และก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงเพราะว่าการที่เขาไม่ตัดสินใจเอากำไรออกมาก่อนตอนแรกนะครับ แล้วรอมันลงมาแล้วค่อยเปิดสัญญาณ long อีกรอบนึงเนี่ยอาจจะทำให้เขาได้มีเงินมากกว่านี้ก็ได้ หรือการที่เขาไม่ตัดสินใจขายณตอนนั้น หรือว่าปิด position ณตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันลงไปมากกว่านั้นเขาอาจจะเสียเงิน 12 ล้าน หรือว่าเงินทุนของเขา16,000เนี่ยไปเลยก็ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความน่ากลัวของโลกคริปโตนะครับ ต่อมาครับสิ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครับสิ่งที่เราบอกว่าถ้าว่า ให้กระจายพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยไปในหลายแพลตฟอร์มในหลายกระดานเทรดเนาะเพราะว่าวันนี้มีผู้นะครับที่ใช้ Binance มีชื่อว่า Boom นะครับก็ได้สูญเสียเงินของตัวเองไปครับมูลค่า 70,000 ดอลลาร์เนาะก็เหลือเพียงแค่ 2 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับมันเกิดการที่เงินเนี่ยออกไปจากกระเป๋าของเขาดื้อๆเลยโดยเขาไม่รู้นะครับสิ่งนี้ก็ทำให้คุณริชาร์ดเถิงเนี่ยเข้ามาตอบว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะว่ามันเกิดสาเหตุมาจากอะไรโดนแฮกมาจากตรงไหน ซึ่งสิ่งนี้เองนะครับเขาก็ได้ทักไปถามในส่วนของตัวคนที่ดูแลระบบของ Binance เขาก็บอกว่ามันเกิดจากการที่มีคนเนี่ยไป login user ของเขานะครับด้วย IP ใหม่แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนรหัสใหม่ ซึ่งอันเนี้ยมันได้รับอีเมลมาจาก Google เขาก็เลยอนุญาตไปเนาะซึ่งสิ่งนี้เขาบอกเฮ้ยมันไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะเพราะว่าการที่จะไปเปลี่ยนเนี่ยมันก็ต้องได้รับการยืนยันที่มันหลายขั้นตอนหลายชั้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไม่รู้ว่าเขาตั้งอะไรบ้างอย่างเช่นของผมเนี่ยตั้งไปเลยผมทั้งสแกนลายนิ้วมือ สแกนหน้าทั้ง รหัสทั้งตัวสไลด์ทั้งตัวในส่วนของตัว Google Administrator คือหลายอย่างมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยใส่ไปกี่ชั้นเนาะแต่ของผมเนี่ยคือแบบล็อกแบบล็อกหลาย ๆ ชั้นจริง ๆ คือแบบเอาให้อยู่นะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้แบบกระจายไปในหลายพอร์ตแต่ว่าผมก็แบ่งไปประมาณ 5 กระดานนะก็คือให้มันสัดส่วนเท่ากันคือ 50 50 50 50 แบบนี้ไปเลยนะประมาณนั้นนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับเราไหมนะเอาต่อมาครับในส่วนของราคาหรือว่าในส่วนของตัวเหรียญ 800 ล้าน Ustc นะที่เขาได้ทำการเผาไปแล้วของตัว Ustc เนี่ยซึ่งผมก็ไม่ได้ตามข่าวนี้เพราะว่ามือถือผมมันยังซ่อมไม่เสร็จเนาะกว่าจะได้อัปเดตข่าวเนี่ยก็ เล่าข่าวไปแล้วประมาณหลายวันครับกว่าจะมาอัปเดตรอบหนึ่งก็ได้ทำการเผาไปแล้วหลังจากที่เรารอมานานนะเพราะว่าโหวตหลายครั้งนะครับก็ไม่เคยได้เผาสักทีแต่ครั้งนี้ก็ทำการเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าลดอุปทานไปได้พอสมควรนะประมาณ796 ล้าน กับ 777 ตัว Ustc นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับการรอคอยของชุมชน Luna Classic หรือว่าชุมชน Ustc หรือว่าชุมชน Terra เนาะที่ตอนนี้เราไม่เกลือแล้วนะเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้มีโหวตขึ้นมาก็ไม่เคยการเผาแต่ตอนนี้คือเผาจริงแล้วนะครับอ่ะ ต่อมาครับเป็นข่าวส่งท้ายนะครับ Bitcoin เตรียมที่จะทำการพุ่งเกิน all time high นะเพราะว่าคุณจิม เครเมอร์เนี่ยเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะไม่มีทางครับไป all time high ได้นะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนาะเพราะว่ามันขึ้นมาที่ 64,000 แล้วเขาก็จะไม่เกินมันจะไม่ไปกว่านั้นก็ดีแล้ว แต่สิ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง indicator ที่คนบอกว่าหลังจากนี้แหละ Bitcoin จะไปได้ไกลกว่า 67,000 แน่นอน เพราะว่าคุณจิม เครเมอร์พูดอะไรแล้วราคาของ Bitcoin มันก็จะสวนไปตามนั้นนะครับก็คือว่าบอกว่าลงมันก็จะพุ่งขึ้นไปทันทีนะสิ่งนี้ก็นำมาฝากกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ